ฟันธงเลยครับ การพนันเป็นสิ่งไม่ดีดูจากข่าวบรูโนมาติดหนี้ต้องร้องเพลงชดใช้หนี้กว่า พันแปดร้อย ล้านบรูโนมาหรือศิลปินชื่อดังชาวอเมริกันเจ้าของรางวัลแกรมมี่กว่า สิบห้า รางวัลที่ตอนนี้กำลังจะมีคิวมาแสดงคอนเสิร์ตใหญ่ที่เมืองไทย ที่ราชมังคลากีฬาสถานจำนวน สอง รอบ สามสิบ สามสิบเอ็ด นี้นะครับ ต้องมีคิวกลับไปแสดงคอนเสิร์ตที่ เอ็ม จี เอ็ม Grand Las Vegas Resort และคาสิโนขนาดยักษ์ใหญ่กลางเมืองลาสเวกัสเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง แสดงมากว่า เก้า ปีแล้ว ไม่ใช่ว่าเขาทำอะไรแบบเราชื่นชอบอยากจะแสดงที่ลาสเวกัสเป็นพิเศษนะครับ แต่บอกเลยว่าแสดงเพื่อชดใช้หนี้ที่เขาเล่นการพนันและติดหนี้กับ เอ็ม จี เอ็ม Resort International ไว้มากมายกว่า ห้าสิบ ล้านเหรียญหรือประมาณ พันเจ็ดร้อย ถึง พันแปดร้อย ล้าน คำถามคือจะมีสักกี่คนที่เล่นการพนันแล้วสามารถฟื้นกลับมาได้ ยากมากๆครับ ขนาดศิลปินระดับโลก พอติดหนี้ พันแปดร้อย กว่าล้านก็ต้องใช้เวลานานมากๆเลย เพื่อชดใช้หนี้เหล่านั้น แล้วคนทั่วไปเลยครับ พวกเราล่ะครับ เรามีคนที่เรารู้จัก ติดการพนันและเสียหายมากมายขนาดไหน ลองมาแชร์กันดูหน่อยนะครับว่ามันรุนแรงขนาดไหน และมันเลวร้ายขนาดไหนสำหรับการพนันนะครับ วันนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าถ้าเจ้าของบ่อนหรือเจ้าหนี้เหมือนเป็นเจ้าชีวิตเลย ถ้าเกิดว่าเขาสามารถทำให้ลูกหนี้ของเขาติดการพนันงอมแงมได้ วันนี้เนี่ยค่าเหนื่อยของบรูโนมาที่เขาได้เงินมากมายต่อคืนต่อคืนต่อคืนเนี่ยก็ต้องทยอยชดใช้หนี้ไป เราเองถ้าติดหนี้ พันแปดร้อย ล้าน มีวิธีไหนที่จะชดใช้หนี้ พันแปดร้อย ล้านได้บ้างไหมครับ หรือเราเองติดหนี้การพนันมาในอดีตเท่าไหร่ แชร์กันหน่อย เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าการพนันเป็นสิ่งไม่ดีจริงๆครับ